ครับ ยันเชิญครับ
ครับก็ ขอบคุณผู้สื่อข่าวไปถึงบึงกาฬที่นรขรับผิดชอบในขณะนี้นะครับ เฉพาะนรขนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับเราจับได้ถึงประมาณ ผลในการจับกุมนะครับจากสวนยางนะครับ ในพื้นที่ โพนพิสัยนะครับ รวมทั้งขยายผลต่อนะครับในนะครับ หลังจากนั้นนะครับโดย ท่านผบนรขเขตหนองคายนะครับและหัวหน้าสถานีรัตนวาปี
ส่งยาเสพติดนะครับ บริเวณบ้าน บ้านต้นต้นน้อยครับแล้วก็บ้านเปียงจานครับตำบล บริเวณนี้ครับ
ก็ เป็นล็อตเดียวนะครับที่เราจับกุมอยู่นะครับนี่คือข้อมูลนะครับว่า ของกลางนะครับที่เราดำเนินการขณะนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นล็อตที่เราจับกุมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของนครพนมนะครับหนองคายบึงกาฬ
ทำไม่ได้นะ ไม่ไม่เอานี่ เออแล้วก็ลากขึ้นมาเออ เขาเก็บเก็บของใครของมันเลย